สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ซึ่ง วันนี้ก็จะพามารู้จักกับกิจกรรมยามว่างของผมนะครับ ปกติเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบออกกำลังกาย ชอบไปวิ่ง อย่างปีที่ผ่านมาก็จะวิ่งมินิมาราธอนมาหลายงานเลยนะครับ แล้วก็เก็บเหรียญมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ก็เป็นช่วงโปรโมทงานก็เลยอาจจะยังไม่ค่อยได้ไปวิ่งเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้โชคดีเรามากันที่สวนเบญจสิรินะครับ ซึ่งเป็นสวนสาธารณะเล็กๆ เหมาะกับการแบบวิ่งจ็อกกิ้งสบายๆนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เรามาวิ่งด้วยกันครับ
ยิ่งคุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอบรรยายออกมา อยากจะคุยกันให้นานกว่านี้ หัวใจมันกลับอ่อนล้า ได้แต่เพียงอ้างว่าไม่มีเวลาจะคุย
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ผมชอบทำเวลาที่มีเวลาว่างนะครับ ซึ่งก็คือการวาดรูปนั่นเองนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยก็จะวาด ถ้าวาดคนแต่จะไม่ใช่ไม่ใช่คนแบบภาพเหมือน แต่จะชอบเป็นวาดวาดแบบเป็นการ์ตูนอะไรเงี้ยครับ ออกการ์ตูนนิดๆ เพราะว่าตั้งแต่เด็กจะเป็นคนชอบ ชอบดูการ์ตูนมาก แล้วก็มีเคยฝันจะเป็นนักเขียนการ์ตูนอยู่ด้วยอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ก็เลยเป็นอะไรที่เราแบบทำเรื่อยมามีเวลาว่างก็แบบ วาดเล่นเลยบางทีบางทีก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเราจะวาดอะไรไม่ได้ไม่ได้คิดภาพไว้ในหัวอะไรเงี้ยล่างๆไปแล้วแบบ มันออกมาเป็นยังไงก็ให้มันเป็นอย่างนั้นอะไรเงี้ยครับแล้วเวลาวาดรูปมันเหมือนเหมือนกับเรามีมีสมาธิจดจ่อกับสิ่งที่ทำดีอะไรเงี้ยก็ก็เลยชอบอย่าง ถ้าถ้าใครได้เห็นใน เอ็ม วี ล่าสุดก็จะมีวาดรูปเหมือนกันอ่าอันนั้นจะวาดวาดรูปน้องนางเอกนะครับในใน เอ็ม วี ยิ่งคุยยิ่งเหงาเนี่ยก็จะวาดอันนั้นก็วาดเองเลยจริงๆวาดบนเรืออะไรเงี้ยครับวาดไปหลายรูปเหมือนกันนะ
คุยกับเธอยิ่งเหงา ใจยิ่งเหงาเมื่อฉันฟังเธอ ได้ยินแต่เรื่องของเขา ชื่อของเขาที่เธอ
ครับผมและนี่ก็เป็น Life สไตล์อีกมุมหนึ่งของผมนะครับยังไงก็วันนี้ขอบคุณที่มาอยู่ด้วยกันนะครับแล้วก็ฝากติดตามต่อไปด้วยแล้วกันว่าวันต่อๆไปผมจะไปทำอะไรบ้างนะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมงานเพลงของผมด้วยนะครับก็ตอนนี้มีเพลงใหม่แล้วนะครับก็ลองฟังกันดูครับซึ่งเนี่ยรูปที่วันนี้วาดก็ได้แรงบันดาลใจมาจากเพลงนี้แหละนะครับเอง เอ็ม วี ยิ่งคุยยิ่งเหงานะครับเป็น feel feel นี้ ออกมาเป็นอย่างนี้ ลองดูวันนี้วาดรูปเล่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหวังว่าคงชอบกันนะครับ
ได้แค่เพียงพูดลา ไม่มีอะไร จะคุย